นี่คือแมทเซนอิลลินอยส์อีกเมืองหนึ่งของชาวอเมริกันผิวดำ ฉันชอบให้สิ่งดีๆแก่คนอื่นนอกจากผู้ชายบางคนที่พูด ฉันแปลวิดีโอของฉันเป็นภาษาอื่นๆ อีกสิบภาษาฉันกำลังแปลวิดีโอเป็นภาษาต่างๆสิบห้าภาษา แต่นั่นเป็นงานมากเกินไป ประเด็นของฉันคือผู้ชายกำลังเผชิญกับปัญหาเดียวกันทั่วโลก ดังนั้นจึงไม่สำคัญว่าเชื้อชาติ สัญชาติ หรือประเทศของคุณ ผู้ชายกำลังเผชิญหน้ากับผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความเป็นตัวของตัวเองเพื่อจะชอบเล่นเกมหรือไม่บรรลุนิติภาวะทั่วโลก วิดีโอที่ฉันแสดงนั้นเกี่ยวกับผู้หญิงผิวดำ แต่นั่นเป็นเพราะฉันอยู่ในพื้นที่สีดำของ YouTube อย่างไรก็ตามผู้ชายผิวขาวชาวเอเชีย และผู้ชายอีกหลายคนกำลังประสบกับสิ่งเดียวกัน มีการเคลื่อนไหวในสหรัฐอเมริกาที่เรียกว่าพาสปอร์ต Brother เป็นเรื่องของผู้ชายอเมริกันผิวสีที่ได้รับพาสปอร์ตย้ายไปประเทศอื่น และกำลังบอกผู้ชายกลับมาที่อเมริกาว่าผู้หญิงในประเทศเหล่านี้ดีกว่าผู้หญิงอเมริกันส่วนใหญ่ประเทศต่างๆ เช่น บราซิล โคลอมเบีย คอสตาริกา ไทย สาธารณรัฐโดมินิกัน ฟิลิปปินส์ เวียดนาม เกาหลี เอธิโอเปีย ยูกันดา และยุโรปตะวันออก สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงผู้ชายผิวสีจากสหรัฐอเมริกาที่มีช่อง YouTube ที่พูดถึงผู้หญิงในประเทศเหล่านี้ แต่ยังรวมถึงผู้ชายจากเม็กซิโก ญี่ปุ่น โปแลนด์ แคนาดา และประเทศอื่นๆอีกด้วย อันที่จริงภาพหน้าปกของวิดีโอนี้เป็นผู้ชายที่ย้ายไปต่างประเทศ ฉันใส่ลิงก์ไปยังช่อง YouTube ของพวกเขาในคำอธิบาย ในสหรัฐอเมริกาผู้หญิงหลายคนบอกว่าการทำอาหารและการทำความสะอาดสำหรับผู้ชายก็เหมือนการเป็นทาส ดังนั้นหากคุณแต่งงานกับผู้หญิงเหล่านี้ และคุณทำงานและผู้หญิงคนนั้นเป็นแม่ที่อยู่บ้านผู้หญิงจะยังคาดหวังว่าเมื่อผู้ชายกลับมาจากที่ทำงานเขาจะมาช่วยทำอาหารและทำความสะอาดด้วย ผู้ชายหลายคนในสหรัฐอเมริกาไม่ชอบสิ่งนี้ ผู้ชายเราทำงานทั้งวันและเธออยู่บ้านทั้งวัน และผู้ชายเรารู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการทำความสะอาดบ้านและทำอาหาร ดังนั้นเราจึงรู้สึกว่าเราเป็นเพียงเงินเดือนของผู้หญิงเหล่านี้ พวกเราผู้ชายกำลังดูแลความต้องการทางอารมณ์และจิตใจทั้งหมดของเธอ และไม่ได้อะไรตอบแทนแล้วจะแต่งงานทำไม แม้แต่ผู้ชายหน้าตาดีที่ร่ำรวยก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันกับผู้หญิงในสหรัฐอเมริกา ผู้ชายทุกคนที่ย้ายไปประเทศอื่นเหล่านี้กำลังบอกผู้ชายในสหรัฐอเมริกาว่าพวกเขาไม่ประสบปัญหาเหล่านี้กับผู้หญิงในประเทศอื่น ผู้หญิงในต่างประเทศจะทำอาหารและทำความสะอาดให้ผู้ชายของเธอ ผู้ชายทุกคนที่ย้ายไปประเทศเหล่านี้พบผู้หญิงภายใน หก เดือนถึง หนึ่ง ปี และพวกเขาก็แต่งงานกันอย่างมีความสุข ผู้ชายทั้งหมดเหล่านี้ไม่ได้มองหาผู้หญิงพวกเขาเป็นเหมือนฉัน พวกเขาแค่ต้องการหาที่พักอาศัยที่ดีหรือไปเที่ยวพักผ่อนหรือพักผ่อนในวันหยุด มีผู้ชายหลายร้อยคนทั่ว YouTube ที่บอกเล่าเรื่องราวของพวกเขา อายุของคนเหล่านี้มีตั้งแต่ สามสิบ ปีถึง เจ็ดสิบ ปี ประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วฉันมีเพื่อนชายผิวขาวคนหนึ่งชื่อบ๊อบ บอใบไม้ไม้ไต่กูออ่างบอใบไม้กล่าวว่าเมื่อเขาออกเดทกับผู้หญิงผิวสีความสัมพันธ์นี้ดูมีน้ำใจและห่วงใยกันมากกว่าตอนที่เขาออกเดทกับผู้หญิงผิวขาว ฉันบอกบ๊อบว่าเมื่อฉันออกเดทกับผู้หญิงผิวขาวความสัมพันธ์ดูมีน้ำใจและห่วงใยกันมากกว่าตอนที่ฉันออกเดทกับผู้หญิงผิวสี วันนี้ ยี่สิบ ปีต่อมามีการเหยียดเชื้อชาติน้อยลงในสหรัฐอเมริกาดังนั้น ผู้ชายทุกคนจึงได้รับการปฏิบัติเหมือนเป็นเช็คเงินเดือนของผู้หญิงทุกคนในสหรัฐอเมริกาดำขาวเอเชียไม่สำคัญ ในตอนท้ายของวิดีโอนี้ฉันจะให้ลิงก์ไปยังวิดีโอที่ฉันทำเกี่ยวกับผู้ชายที่อายุเกิน สี่สิบ ปีโสดและยากจน แต่มีชีวิตที่ดีในประเทศอื่นอย่างไรก็ตามฉันไม่ได้แปลวิดีโอนี้ในทุกภาษาดังนั้นลิงก์อาจไม่อยู่ท้ายวิดีโอทุกรายการ ฉันคิดว่ามันเป็นการเลียนแบบที่จะมีผู้หญิงผิวสีที่มีเสน่ห์มีการศึกษาฉลาด และมีผู้หญิงผิวสีเป็นโสดอยู่เป็นจำนวนมากเพราะคุณปฏิเสธที่จะทำตัวเหมือนคู่หูที่ไม่ใช่คนผิวสีของคุณ คุณผู้หญิงผิวดำปฏิเสธที่จะแข่งขัน คุณปฏิเสธที่จะเข้าใจตลาดทางเพศต้องการให้คุณแข่งขันเพื่อผู้ชาย ฉันจะมีเพื่อนร่วมงานที่สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานตาบาบาราเขาสอนการศึกษาของคนผิวดำเป็นหนึ่งในสองสถานที่ในประเทศที่สอนเกี่ยวกับชายผิวดำ คุณรู้อะไรไหมเขาบอกฉันว่าผู้ลงทะเบียนรายใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในชั้นเรียนของเขาเคยเป็นผู้หญิงผิวขาวเขารู้สึกทึ่งจนวันหนึ่งเขาถามว่าคุณมาที่นี่ทำไม เขานั่งลงกับนักเรียนหญิงหลายคนพวกเขาบอกเขาว่าพวกเขาชอบผู้ชายผิวดำแฟนฉันเป็นคนผิวดำฉันต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมคนผิวดำและเป็นผู้หญิงที่ดีกว่าสำหรับผู้ชายของฉัน คุณรู้ว่าใครไม่ได้อยู่ในชั้นเรียนคุณไม่มีผู้หญิงผิวดำคนเดียวในชั้นเรียน เบกกี้สาวผิวขาวอยู่ที่นั่นเพื่อเรียนรู้วิธีที่จะเป็นผู้หญิงที่ดีกว่าสำหรับชายผิวดำ ตอนนี้ผู้หญิงฮิสแปนิกหรือลาติน่าเริ่มแสดงตัวและผู้หญิงคนอื่นๆกำลังจะมาหาผู้ชายของคุณ เพราะผู้หญิงคนอื่นๆเคยได้ยินมาว่าผู้หญิงผิวสีไม่ได้แข่งขันเพื่อผู้ชายผู้หญิงผิวดำแค่ทิ้งสมบัติไว้ที่นั่นแล้วคุณจะโกรธเมื่อกอร์เชิญและเบคีสอยู่กับคนผิวดำแล้วคุณผู้หญิงผิวสีถามว่าทำไมเขาถึงเป็นผู้ชายผิวสีไปอยู่กับผู้หญิงผิวขาว ถ้าอย่างนั้นคุณผู้หญิงผิวดำคิดว่าชายผิวดำก็เรียกตัวเองที่เขาปรารถนาจะขาว ไม่มันไม่ใช่เป็นเพราะผู้หญิงเหล่านั้นแสดงความสนใจจริงๆและเข้ามาทำเหมือนห่วงใยกัน ผู้หญิงผิวสีทุกคนนั่งเฉยๆแล้วทำเหมือนบอกชายผิวสีว่าเขาต้องมาขึ้นศาลและไล่ตามฉัน การที่ผู้ชายผิวดำคบกับผู้หญิงที่ไม่ใช่คนผิวดำไม่ใช่เพราะพวกเขาเกลียดตัวเอง ผู้ชายผิวดำส่วนใหญ่จะบอกคุณว่าพวกเขารักผู้หญิงผิวดำตัวเลือกแรกของพวกเขาคือผู้หญิงผิวดำ แต่การอยู่กับผู้หญิงผิวดำโดยทั่วไปนั้นซับซ้อนเกินไป เมื่อคุณบอกเรื่องนี้กับพี่สาวซึ่งเป็นผู้หญิงผิวสี พวกเขาจะพูดว่าเราทำอย่างนั้นหรืออื่นๆ ทั้งหมดนั้นฟังดูดีจนกระทั่ง โดยส่วนตัวแล้วฉันเคยเห็นผู้หญิงที่สวยที่สุดบางคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนที่ให้ความร่วมมือและเป็นมิตรในบราซิล และอย่างมากมาย พวกเขาอยู่ทุกที่คุณไม่สามารถหนีจากพวกเขาได้แม้ว่าคุณต้องการเช่นกัน ดังนั้นเมื่อผมกลับมาที่สหรัฐอเมริกาเมื่อฉันกลับมาที่ไมอามี่ ฉันก็แบบเธอก็รู้ว่าเธออายุสิบขวบก่อนที่ฉันจะจากไป แต่ตอนนี้ฉันกำลังมองดูเธออยู่ เธอน่าจะเป็นเหมือนเซเว่น อะไรนรก ผู้หญิงเหล่านี้ไม่ได้อยู่ด้านบนขนาดนั้น ดังนั้นหากคุณไม่ต้องการหากคุณต้องการที่จะรู้สึกว่าผู้หญิงอเมริกันดีที่สุดต่อไปก็อย่าออกนอกประเทศ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าไปอเมริกาใต้ คุณเคยมีผู้หญิงนั่งรถเมล์วิ่งมาหาคุณไหม คุณเคยมีทั้งหมดนี้ในมือของฉัน โดยที่ผู้หญิงไม่เคยพูดผู้หญิงในบราซิลไม่ต้องการอะไร พวกเขาไม่ต้องการอะไร สวยมากเมื่อฉันกลับไปอเมริกา ครั้งแรกที่ฉันไปบราซิลคือวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ ฉันเป็นเหมือนฉันดี ฉันชอบฉันจะกลับไปบราซิลในเดือนพฤษภาคม ฉันไม่ได้มีเพศสัมพันธ์อีกต่อไปในสหรัฐอเมริกาฉันจะรอจนกว่าฉันจะกลับไปบราซิล สำหรับฉันที่จะทำอย่างนั้นฉันออกกำลังกายเยอะมาก ดังนั้นฉันจึงมีแรงขับทางเพศสูง มันจะแสดงให้คุณเห็นสิ่งที่ดีกว่า หยุดออกเดทกับผู้หญิงในสหรัฐอเมริกาโดยสิ้นเชิงฉันรู้ว่าฉันบอกให้หยุดแต่งงานกับผู้หญิงในสหรัฐอเมริกา พวกเขาคิดว่าคุณต้องการควบคุมพวกเขาเพราะคุณขอให้พวกเขากวาดพื้นในบ้านหลังเดียวกันที่พวกเขาอาศัยอยู่ คุณไปประเทศอื่นๆเหล่านี้คุณพบกับผู้หญิงที่ปฏิบัติต่อคุณเหมือนคุณเป็นคนจริงพูดตามตรง แล้วคุณก็กลับมาที่นี่เมื่อฉันกลับมาที่นี่และฉันก็ชอบฉัน จะรอที่จะมีเซ็กซ์อีกครั้งเมื่อฉันออกไปนอกประเทศ เงินที่ฉันใช้จ่ายเพื่อไปเที่ยวที่ออสตินเท็กซัสสามารถจ่ายเป็นเวลาสองเดือนในบราซิลหรือโคลัมเบีย ผู้หญิงในสหรัฐอเมริกามักพูดว่าไม่ต้องการผู้ชายพวกเขาไม่ต้องการเราให้ทุกคนตายเพียงลำพัง เราผู้ชายไปประเทศอื่นหาคุณผู้หญิงกลับมา รู้แล้วอย่าเพิ่งกลับ อีกเรื่องก่อนไป ฉันคุยกับลูกบ้านของฉัน เขากล่าวว่าผู้หญิงเหล่านั้นในอเมริกาใต้เป็นแบบนั้น เพราะโดยพื้นฐานแล้วพวกเขาได้รับการปฏิบัติเหมือนเป็นพลเมืองชั้นสอง สิ่งเดียวกันกับที่ผู้หญิงอเมริกันพูดผู้หญิงอเมริกันอ้างว่าถูกกดขี่เพราะพวกเขาทำอาหารให้ผู้ชายและกวาดพื้นในบ้านที่พวกเขาอาศัยอยู่ แล้วฉันก็ถามคุณมีอะไรที่นี่ฉันได้อะไรในอเมริกา มันเป็นความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงมันเหมือนกับการพลิกวันและคืน แค่ออกจากอเมริกา
ในฐานะที่เป็นผู้ชายหากผู้หญิงขอให้คุณทำอะไรคำตอบเดียวที่คุณควรมีคือใช่หรือ
ข้อกำหนดเหล่านี้เป็นข้อกำหนดในการขอหนังสือเดินทางในสหรัฐอเมริกา หัวข้อวิดีโอวันนี้จะเป็นฉันไม่สนใจที่จะออกเดทกับผู้หญิงอเมริกัน และฉันอยากจะคบกับผู้หญิงต่างชาติให้ฉันอธิบายว่าทำไม เป็นเพราะความรู้สึกของสิทธิในสังคมปัจจุบันผู้หญิง เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องการเป็นผู้หญิงอีกต่อไปพวกเขาก็ไม่ทำโดยเฉพาะที่นี่ในอเมริกาในทิศตะวันตก ค่อนข้างจะเดินทางไปต่างประเทศไปต่างประเทศ และหากผู้หญิงที่จะตอบสนองความต้องการของฉันและปฏิบัติต่อฉันเหมือนและในหลวงมากกว่าทนที่นี่และถูกปฏิบัติเหมือนขยะ ฉันไม่สนหรอกว่าเธอมาจากเยอรมันญี่ปุ่นออสเตรเลียใครเอเชียฟิลิปปินส์หรือไทย ฉันค่อนข้างจะเดทกับผู้หญิงต่างชาติมากกว่าเดทกับผู้หญิงที่นี่ในสหรัฐอเมริกา พี่ชายพาสปอร์ตทั้งหมดนี้ในสายตาของผู้หญิงผิวดำ กราบสวัสดีครับท่านฉันไม่คิดว่าผู้หญิงเหล่านี้กำลังพูดถึงชายยากจนที่ทำงานอยู่ที่อเมซอนทำให้เวลา สิบห้า ชั่วโมงที่ตั้งใจจะทำเช่นนี้ฉันคิดว่าพวกเขาตระหนักดีว่าไม่น่าจะเกิดขึ้น สิ่งที่พวกเขาครุ่นคิดหรือคลั่งไคล้คือผู้ชายคนเดิมไม่ให้ความสนใจพวกเขาอีกต่อไปและไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของผู้หญิงผิวดำในความคิดของฉันฉันได้สังเกตว่าเมื่อฉันเป็นทหารประจำการสาวผิวขาวที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยผู้ที่ล่วงลับไปแล้วมักพบแฟนที่ผู้หญิงเหล่านี้ไม่ได้มองหาผู้ชายที่ปฏิบัติหน้าที่ ผู้ชายคนเดียวกันนั้นมีสาวญี่ปุ่นในท้องถิ่นและผู้หญิงเหล่านี้จะทำให้ผู้ชายคนนั้นดูสกปรกที่สุด ดังนั้นสิ่งที่ทำให้เดือดจริงๆคือผู้หญิงแข่งขันกันเพื่อเรียกร้องความสนใจแล้วตระหนักว่าผู้ชายสามารถไปสนใจที่อื่นได้และผู้หญิงเหล่านี้กำลังใช้ทุกวิถีทางที่ทำได้เพื่อให้ผู้ชายเหล่านี้สนใจและใช้ภาษาที่น่าอับอายทำ ฉันไม่รู้ว่าเขาจะโพสต์วิดีโอนี้เมื่อไหร่ แต่เขาไม่ได้มาที่นี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว แต่เขายังคงรณรงค์เกี่ยวกับบราซิล ฉันให้เวลาเขาอีก สาม วัน และเราจะได้เห็นมัน เราจะไปดูมัน จากนั้นเขาก็จะทำการประเมินสถานที่นี้อย่างแท้จริงพัทยาประเทศไทย ฉันอยากให้คุณดูบริเวณที่เรียกว่าซอยหก แต่ฉันอยู่ที่นั่นพวกผู้หญิงต่างจับตัวออสตินเหมือนกับว่าเขาเป็นนักแสดงชาวอเมริกันผิวดำชิมาคามัวพวกเขายังจับฉันด้วย นั่นคือสิ่งที่ฉันกำลังพูดมันเหมือนกับว่านั่นคือสิ่งที่พวกเขาทำ พวกเขาทำให้คุณรู้สึกว่าสำคัญคุณรู้ว่าฉันหมายถึงอะไร แม้จะเป็นเพียงช่วงเวลานั้น คุณรู้ผลของการมีผู้หญิงประจบประแจงเหนือคุณผู้หญิงต้องการคุณ เพียงเพราะอยู่ที่นี่รู้ว่าฉันหมายความว่าอย่างไร ทั้งหมดเป็นเพราะพวกเขาให้เครดิตคุณ เพราะพวกเขาคิดเหมือนผู้หญิงเชื่อแบบนั้น เขาต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นสำหรับตัวเขาเอง เพราะเขาจะไปอยู่เมืองไทยได้อย่างไรถ้าเขาไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเขาเองฉันรู้ว่าเขามีบางอย่างเกิดขึ้นสำหรับตัวเอง นั่นคือสิ่งที่เป็นนั่นคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น
No, I'm okay. I'm okay. Thank you. I'm okay. <laughs> I'm okay. <laughs> No, all right. Thank you. Thank you. สวัสดีค่ะ。